นสยามกันไปหมดเลยแถวแถวจุฬาตรงนู้นน่ะคือสยามมิตรทาวน์นึกออกไหมคะ
อืม
มันก็ลิงก์ต่อกันไปสยามไปจุฬานู่นน่ะคนเต็มไปหมดเลยนะ
คนนี้นี่ออร่าจับจริงๆนะ
เนาะ
พิธาเนี่ย
หนุ่มสุดแล้วล่ะ
ใช่ไหม
<laughs> เออในแคนดิเดตนายกทั้งหมดที่มีในหลายๆพรรคนะคะ ก็ย้ำว่า สิบสี่ พฤษภาคมนี้ต้องก้าวไกลเท่านั้นนะคะพิธาก็ยอมรับแล้วค่ะบอกว่าตัวเลขของโพลตอนนี้ถือว่าเป็นโพลที่เลือกก้าวไกลมากที่สุดตั้งแต่ตั้งพรรคก้าวไกลมาเลย
เออที่
นะหลายโพลอยู่เหมือนกัน
ที่เขาบอกว่าอะไรนะก้าวไกลนะการเมืองดี
อืม
ปากท้องดี
อ่า
มีอนาคต
อ่า
เออ
ทำได้จริงก็จะดีมากนะคะแต่ทุกพรรคหาเสียงแบบนี้ไงคะอ่ะลองฟังลีลาของคุณทิมพิธาหน่อยค่ะ
เออ
ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขของโพล ที่ขึ้นเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดตั้งแต่ที่ก้าวไกลเคยตั้งพรรคมา และสูงกว่าตอนที่เป็นอดีตอนาคตใหม่ด้วยซ้ำไปครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราเป็นนายกโซเชียล แล้วดูใน Google Trend บอกว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตจะแตกแล้วครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เพียงว่าหาเสียงกันไปหาเสียงกันมาตอนนี้พรรคก็จะแตกเช่นเดียวกัน ขอสัญญากับทุกคนว่าเราจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง ที่ผ่านมาเขาคิดว่าเขาเหยียบเราให้จมดินเขาไม่รู้เลยว่าเราคือเมล็ดพันธุ์ที่ตายสิบเกิดแสน เขาไม่รู้ว่าเขาเด็ดดอกไม้ที่สวยงามอย่างคุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณช่อพนิกาแต่เขาไม่สามารถหยุดและดูใบไม้ผลิได้ครับพี่น้องครับ
พูดถึงคุณธนาธรคุณธนาธรก็ต้องมาสิคะ
อืม
ปัจจุบันเป็นประธานคณะก้าวหน้าเนาะเขามาช่วยก้าวไกลหาเสียงขึ้นเวทีมาแล้ว
โอ้ยังหล่อเลย
เออ หล่อเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เออ
คุณธนาธรปราศัยบนเวทีก็เล่าให้ฟังบอกว่าก้าวไกลใช้คำขวัญว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
อืม
เพราะก้าวไกลอยากสร้างไทยที่เดินหน้าประชาธิปไตยอนาคตต้องไม่เจอรัฐประหารอีกไม่รวมศูนย์อำนาจทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกันนะคะขอพลังจากทุกคนผลักดันให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลเพราะว่าพรรคการเมืองหลักตอนนี้เคยเป็นฝ่ายบริหารกันมาหมดแล้วเหลือแต่ก้าวไกลที่ยังไม่เคยบริหารประเทศขอสักครั้งได้ไหมนี่ทิ้งทวนไว้แบบนี้นะคะ
อืม อืม